You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
โอเคครับ มาถึงตัวสุดท้ายนะครับ ซึ่งวันนี้เราเลือกเป็นตัว top pick ของเราด้วยก็คือตัวสผสวัสดีครับพี่ปุ๊
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญเลยครับพี่
ครับ ก็สำหรับปตทสผนะครับ เรายัง maintain outperform นะครับ target price อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาท งบในไตรมาสสองนะครับ ออกมาอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านนะครับ ดีขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ เก้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ beat ที่เรา forecast ไว้ สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ หรือประมาณ สอง สองพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ beat Bloomberg Consensus forecast เนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ สาเหตุที่ทำให้งบเนี่ยออกมาดีกว่าคาดเนี่ยมาจาก สอง ปัจจัยนะครับ ปัจจัยแรกเนี่ยก็คือในเรื่องของ unit production cost นะครับที่ต่ำกว่าคาดประมาณ หนึ่ง เหรียญนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นผลมาจากการ reverse ในส่วนของ ค่ารื้อถอนที่ book ไว้ล่วงหน้านะครับของโครงการ บี แปด ทับ สามสิบสอง นะครับในประเทศไทยนะครับพอ reverse เนี่ยก็ก็ทำให้ unit cost เนี่ยมันลดลงไปประมาณสัก สิบห้า ล้านเหรียญนะครับโดยในส่วนของประเด็นที่สองเนี่ยนะครับก็คือเป็นเรื่องของ effective tax rate ที่ลดต่ำลงกว่า guideline นะครับ management guideline ไว้อยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้า เราใส่ไว้ตรงกลางที่ สี่สิบสาม แต่ออกมาจริงเนี่ยออกมาแค่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้เนี่ยคิดเป็นเงินประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองอันเนี่ยรวมกันพอดีประมาณ สองพันสี่ร้อย ล้านนะครับสาเหตุที่ effective tax rate มันต่ำเนี่ยเพราะว่า ในไตรมาสนี้เนี่ยไอโครงการ Oman Block หกสิบเอ็ดเนี่ยตัว production volume ลดลงนะครับอย่างมีนัยยะตรงเนี้ยทำให้ earning contribution ตรงนี้เนี่ยมีน้อยกว่านะครับซึ่ง Oman Block หกสิบเอ็ดเนี่ยมี effective tax rate เนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เลยทำให้ไอตัว high tax rate เนี่ยมัน weight down ลงนะครับโดยในส่วนของ เอ เอส พี แล้วก็ sale volume เนี่ยค่อนข้าง in line นะครับที่ สี่สิบห้าจุดเจ็ด นะครับแล้วก็ สี่ร้อยสี่สิบห้า เค พี ดี นะครับโดยในส่วนของ ตัว non recurring เนี่ยรวมกันเนี่ยก็หลักๆก็มีอยู่ สาม ตัวนะครับก็คือ hedging gain นะครับ เอฟ เอ็กซ์ gain แล้วก็มีในแง่ของ defer tax นะครับซึ่ง net ออกมา ยี่สิบห้า ล้านเหรียญก็ in line กับที่ forecast นะครับ มุมมองในไตรมาสสามนะครับเชื่อว่า earning เนี่ยน่าจะยังอยู่ในระดับสัก หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น นะครับก็ค่อนข้าง flat นะครับเพราะว่า เอ เอส พี เนี่ยน่าจะขึ้นต่อตามราคาน้ำมัน Sales volume เนี่ยที่guideline มาใหม่เนี่ยนะครับดีขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวรวมกันเนี่ยน่าจะได้ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ top line น่าจะโต สิบเปอร์เซ็นต์แต่ unit cost แล้วก็ effective tax rate น่าจะกลับมาอยู่ที่ normal level ก็คือ ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด เหรียญต่อบาร์เรลนะครับแล้วก็ effective tax rate น่าจะกลับมาอยู่ที่ สี่สิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเนี่ย earning เนี่ยน่าจะทรงๆนะครับ ประกาศจ่าย dividend เนี่ยสี่บาทยี่สิบห้า ตังค์นะครับ คิดเป็น payout สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ yield นะครับ เอ็กซ์ ดี อยู่วันที่ สิบสี่ นะครับจ่ายจริงวันที่ ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า flat นะครับในแง่ของ year on year นะครับยัง maintain outperform นะครับ target price หนึ่งร้อยหกสิบแปด มี total shareholder return อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าราคาน้ำมันปัจจุบันเนี่ยมันสูงกว่าที่เราทำไว้ก็คือ assumption เราอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ตอนนี้เนี่ยค่า average อยู่ใกล้ๆ แปดสิบ เราก็เลยลอง run sensitivity มาให้ดูนะครับว่าทุกๆ ห้า เหรียญที่ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยใน assumption ราคาน้ำมันเนี่ยนะครับจะ benefit เอ่อ earning สผประมาณ ห้าพัน ล้าน แล้วก็ valuation ประมาณ เจ็ด บาทต่อหุ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังพอเหลือ upside อยู่นะครับก็เลยยัง maintain outperform อันนี้ก็คือเรื่องแรกนะครับ เรื่องที่ สอง ก็คือ weekly petro นะครับก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาน้ำมันขึ้นต่อนะครับ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากเรื่องเดิมนะครับก็คือ OPEC supply ที่มันถูก control ไว้นะครับ seasonal demand ในในส่วนของในช่วงฤดูร้อนนะครับรวมถึงในเรื่องของ ตัวค่าการกลั่นนะครับที่ดีขึ้นนะครับก็เลยส่งผลนำให้ในส่วนของตัว run rate เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับโดยในส่วนของ spread นะครับก็ยังยังถูกกดดันนะครับจาก feedstock ที่เพิ่มขึ้นนะครับโดย พี อี ลดลง หนึ่งถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ พี พี เนี่ยเริ่มฟื้นตัวได้เพราะมันลงมาต่ำกว่า cash conversion cost แล้วก็เริ่มมีการลด run นะครับตรงนี้เนี่ยก็เลยทำให้ spread เด้งได้ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ quarter to date เนี่ย พี อี spread เนี่ยยังลง แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ พี พี margin ลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในขณะที่ aromatic นะครับก็ พี เอ็กซ์ ลดลงเล็กน้อยนะครับตาม feedstock ที่เพิ่มขึ้นเบนซีนเพิ่มขึ้นนะครับตาม gasoline spread ที่ดีขึ้นนะครับ เพชร integrated pet to พี ที เอ ลดลงเล็กน้อยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ก็ตามต้นทุนที่มันกดดันเราเชื่อว่าในช่วงของหน้าร้อนเนี่ยด้วยแก๊สโซลินที่มันจะ peak ในเดือนสิงหาคมเนี้ย ตัวโมเมนตัมของ aromatic เนี่ยน่าจะยังดีอยู่แต่พอหลังจากนั้นเนี่ยจะเริ่มอ่อนตัวลงนะครับ quarter to date เนี่ย พี เอ็กซ์ เพิ่มขึ้น สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ พี พี เนี่ยลดลงประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน week ที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่เป็น neutral นะครับไม่ว่าจะเป็น จี ซี ปูนใหญ่นะครับ มี ไอ อาร์ พี ซี เป็น positive นะครับแล้วก็ Top เป็น neutral แล้วก็ ไอ วี แอล เป็น negative นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ภาพหลักๆแล้วเนี่ยก็ยังคง ทรงๆอยู่ในระดับต่ำนะครับ